วันนี้ถ้าพี่เดินเข้าไปโชว์รูม Honda เลย
ครับ
แล้วมีให้เลือกระหว่าง City กับแจ๊ส
ครับ
พี่เอาอะไร
เหมือนหอกสองเล่มมามาทิ่มผมอะมันเป็น choice ให้เลือกอะครับเทอร์โบโรงงานกับ เอ็น เอ โรงงาน สมรรถนะหรือแรงม้าเนี่ยครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันพอสมควร สิบสาม มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ มันมีคนทำได้แล้วด้วย แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ แสนเหลือทอนครับ
แสนหนึ่งเหลือทอนซิตี้
ใช่ ใช่
วิ่งสิบสาม
ใช่
สวัสดีครับชาวเลนโซวิวครับวันนี้เราอยู่กันกับคอนเทนต์สุดพิเศษกับรถที่กำลังเป็นกระแสมาแรงครับ Honda City พัน Turbo และที่แน่ๆครับตอนนี้ที่เราอยู่ครับอิสระกีฬาวัยรุ่นบอกเลยครับว่าเขามีสูตรเด็ดสูตรพิเศษสามารถเพิ่ม สี่สิบ ม้าภายในคลิกเดียวแล้วมันคืออะไรเราไปชมกันครับอาทิตย์นี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับดินแดนบ่อเฉดแต่วันนี้เราอยู่กับน้องของพี่เอครับพี่อิดนั่นเองครับ
ครับ
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องระหว่าง แอล สิบห้า ครับกับพันเทอร์โบ
ครับ
มันเป็นกระแสที่คนแบบตั้งใจกันเวลาจะเลือกซื้อรถ
ครับ
บางคนอยากได้แจ๊สในชั่วโมงนี้
ครับ
บางคนอยากได้ซิตี้
ครับ
feel มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ถ้าถามผมผมขับมาทั้งสองรุ่นแล้วนะครับ เดิมๆกับเดิมๆเนี่ยพันเทอร์โบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับค่อนข้างที่จะขับดีเลยแหละ
ครับ
แรงม้าสมรรถนะดีทุกอย่างดี อารมณ์แจ๊สก็ก็โอเค
ครับ
ในระดับหนึ่งครับใช้งานก็โอเค สมรรถนะก็ก็ดีครับ ผมมองว่ามันเป็น choice ให้เลือกครับเทอร์โบโรงงานกับ เอ็น เอ โรงงาน ส่วนเรื่องสมรรถนะหรือแรงม้าเนี่ยครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันพอสมควร ถึง ซี ซี จะน้อย แต่เขาก็สร้างแรงม้า
ทั้งตัวเลขเวลาในสนามในบน
มาพอสมควร
dyno ใกล้ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ รถเดิมๆกับเดิมๆนะครับ
ครับผม
ครับใกล้เคียงกันมาก
แล้ว step การทำอันไหนยากง่ายกัน
รถเทอร์โบ
ครับ
แรงง่ายครับ เพิ่ม boost นิดๆหน่อยๆ
ครับ
ก็แรงแล้ว
ตอนนี้ดัน boost ไปถึงขนาดไหนครับพี่
โอ้ยผมไปจนรู้ทุกแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับคือรู้จุดพังรู้จุดด้อยจุดเด่น
ครับ คือคันนี้เคยพังมาแล้ว
เคยเคยครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำจนให้มันพังอ่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ limit ว่ารถเนี่ยมันพังตรงไหน เราจะได้ไม่พลาดในรถลูกค้าครับ ใช่ พวกเราก็ซนที่จะเอามันมาทำแรง จริงๆเขาสร้างมาให้ประหยัด
ครับ เทียบกับ เอ็น เอ ที่มันมีมาอย่างยาวนานอย่างสิบห้าเนี่ยครับ
ครับ
จุดพีคมันไกลกับกันเยอะไหมครับ
ถ้าเป็น แอล สิบห้า เนี่ย มันเป็นเกียร์ manual ด้วยความที่พันเทอร์โบเนี่ยมันเป็น
ซีวี ที
อ่ามันเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เพราะฉะนั้น
ครับ
มันเปรียบยาก สิบสาม มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับมันมันมันมีคนทำได้แล้วด้วย
อ๋อ
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับแก่เงินไม่กี่บาทก็ก็ทำได้แล้ว แสนเหลือทอนครับ
แสนหนึ่งเหลือทอนซิตี้
ใช่ ใช่
วิ่งสิบสาม
ใช่
อย่างคร่าวๆครับแสนหนึ่งนี่พี่มีทำอะไรบ้างครับ
remap ครับ ชุดท่อกรอง blow off เทอร์โบ modify กล่องเพิ่ม boost ครับ ท่อไอเสียทั้งเส้นครับ ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เครื่องไม่แกะ เครื่องไม่ยุ่งนะครับเทอร์โบเป็นเทอร์โบ standard อัปเกรดแกน อัปเกรดใบหน้าใบหลัง ถอดออกใส่กลับแค่นั้นเลย
ใส่จุดเดิม
ใช่ครับ ที่ผมลองกันคือรถที่ remap ไปแล้วที่จูนไปแล้ว
ครับ
มาถึงก็ถอดเทอร์โบเดิมออก แล้วก็แปะเทอร์โบนี้ขึ้นไปก็เปี้ยงเลย ใส่เข้าไป สี่สิบ ตัวทันทีที่ test ไปตอนนี้มีไปทั้งหมดณวันนี้นะครับ
ครับ
ห้า คันก็ขับอยู่ทุกคัน ผมก็จะมีการแก้ระบบความร้อนในเครื่องด้วย แต่ถ้าใครไม่ทำไม่ได้ทำรถกับผมเนี่ย ไม่ต้องมาให้ผมทำนะ ผมไม่ทำ
ถ้าเกิดอยากทำที่นี่จบที่นี่ที่เดียว
ใช่ คือผมไม่ได้แบบอยากได้ลูกค้าที่ที่จะต้องเอ้ย ผมคนเดียวไม่ใช่นะครับ แต่ผมลองผิดลองถูกมาพอสมควร เพราะฉะนั้นผมก็ขอให้มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าผมแล้วกัน ลูกค้าที่เลือกผมจริง ๆอ่ะครับ
คือถ้าเกิดเขารักเราจริงๆเขา
อ่า
มาจบกับเราเขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำ
ใช่
ครับ
ผมขอแบบนั้นดีกว่าครับ ผมผมมองว่าถ้าจะสิบสาม
ครับ
ชัวร์ๆเนี่ยต้องต้องเป็นรถแบบเบาๆหน่อยนะต้องแบบหรือภายนงภายในอะไรเงี้ยครับต้องต้องเบาๆถึงวิ่งได้
ครับ
แต่ถ้ารถเต็มเนี่ย ผมมองว่า สิบสี่ ต้นๆ สิบสี่ อ่อนๆเนี่ย
แต่ผมว่าไม่ยากเลยนะ
หมูหมู
Civic สมัยก่อนมองว่าสิบสามยังไกลแต่เดี๋ยวนี้สิบสามเกือบกันทุกคัน
ครับ ไม่ไม่ยากครับคนคนไทยเก่ง
ครับ
คนไทย
ครับ
คนไทยซนเนี่ย
อันนี้คือ step เริ่มไล่เบาใช่ไหมครับ
คือเจ้าของรถเนี่ยเขาชอบเป็นสไตล์แบบอย่างนี้ไองานกติกาแข่งเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งแบบว่าเอ้ยกระจกต้องเดิม น้ำหนักไม่ดู หรือคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยคือมันก็หลาย choice สากลสากลแบบนี้ก็จะวิ่งไม่ได้ ใช่ อันนี้มันก็เป็นความชอบส่วนตัว มันใช้งานประจำวันได้
อนาคตมองยังไงครับกับรถรุ่นนี้จะมีแบบเป็นรถเฟรมมันจะมีเป็นอะไรไหม
เฟรมคงไปไม่ถึงนะครับ ด้วยความเป็นสากลนะครับ อย่างซิตี้เนี่ยเขาคงต้องแข่งกันที่เป็นเกียร์ ซี วี ที พอมันมีขีดจำกัดนะครับ จะแรงไปแค่ไหนเนี่ย ถ้าของมันมีขีดจำกัดเนี่ย มันก็คงก้าวข้ามไปได้ยากพอสมควร แต่อย่างถ้ามันเป็นเกียร์
ครับ
manual เงี้ย มันไม่มีอะไรมาจำกัดอ่ะ มันก็คงง่ายขึ้น
วันนี้ถ้าพี่เดินเข้าไปโชว์รูม Honda เลย
ครับ
แล้วมีให้เลือกระหว่าง City กับแจ๊ส
ครับ
เที่ยวอะไร
เหมือนหอกสองเล่มมามาทิ่มผมอะ คือเอางี้ดีกว่าครับ เลือกถึงความชอบส่วนตัวก่อน คนเรามันมี choice มาจากบ้านอยู่แล้ว ส่วนถ้าเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ย ให้คุณตอบกับตัวเองให้ได้ครับว่าคุณจะเอารถคันนี้ไปใช้งานแบบไหน ประหยัดอัตราเร่งดี ผมเชียร์พันเทอร์โบ ถ้าใช้งานวัยรุ่นซิ่ง อยากลากรอบ GK มีเกียร์ธรรมดา เอาสองข้อที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยไปตัดสินใจกันอีกที